ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอไบรตันฟุตบอลทีมเล็กใจใหญ่ที่ใครๆก็ตกหลุมรัก ชั่วโมงนี้ฟุตบอลของไบรตันเป็นหนึ่งในฟุตบอลที่ควรค่าแก่การเสียเวลาเปิดดูบนจอทีวีมากที่สุดทีมหนึ่งบอลทีมเล็กที่ไม่ได้มีเงินทุนมหาศาล นักเตะที่อยู่ในทีมก็ไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์ของวงการ โค้ชก็ไม่ใช่คนที่เคยการันตีผลงานด้วยการเป็นแชมป์ แต่วิธีการเล่นของพวกเขา ความมุ่งมั่นของพวกเขา มันน่าเอาใจช่วยซะเหลือเกิน อย่าลืมนะครับ อยากได้เสื้อตัวเทพ สั่งกันเข้ามาได้เลยที่ inbox ตัวเทพฟุตบอล ขายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ตัดรอบสุดท้ายคือวันที่ 1 พฤษภาคม และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ไบรตันลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มวูฟไปถึง 6-0 แม้คู่แข่งจะไม่ใช่ทีมใหญ่ แต่วิธีการเล่นที่เหนือชั้น จนคนดูไม่อยากละสายตาของไบรตัน ก็ทำให้สกอร์ออกมาขาดลอยแบบนี้ เวลานี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง หากยังทำผลงานให้คงเส้นคงวาต่อไปได้ ก็มีโอกาสที่จะไปเล่นในฟุตบอลยุโรปไบรตันนั้นนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาล 2017-2018 จากฝีมือของคริสฮิลตันกุนซือที่เป็นขาประจำในการคุมทีมเล็กๆ พอขึ้นมาก็ไม่ต่างจากทีมเล็กอื่นๆ ที่เล่นฟุตบอลแบบเน้นประคองตัวให้อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกไปแบบเรื่อยๆ เน้นเกมรับสวนกลับวินัยสูง แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาได้อยู่แค่ค่อนล่างของตาราง ซีซั่นแรกจบอันดับที่ 15 ฤดูกาลถัดมาก็ฟอร์มแย่ลงจนทีมนั้นนะครับตัดสินใจปลดฮิลตันออกจากตำแหน่ง แล้วแต่งตั้งเกรแฮมพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมแทน งานของเขาเริ่มโดยการพาทีมหนีตกชั้นให้ได้ และจบอันดับที่ 17 ของตาราง แต่ที่น่าสนใจคือทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึก FA คัพก่อนที่จะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเฉียดฉิว0-1 มันทำให้คนเริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ยทีมเนี้ยมีบางอย่างที่พิเศษแฝงอยู่พอตเตอร์สร้างไบรตันด้วยการวางตั้งแต่รากฐาน ซึ่งมันก็เป็นการทำทีมที่ต้องใช้เวลาอย่างมากครับ นักเตะตัวหลักของทีมที่ฟอร์มดีๆ อยู่ในตอนนี้ก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่ตอนที่พอตเตอร์นั้นเข้ามาคุมทีมนั่นแหละครับ ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เลอันโดทอสตาที่เพิ่งย้ายไปอาร์เซนอล ปาสกาโกส หรืออย่างซอรี่มาร์ซีซั่นแรกที่พอตเตอร์ได้คุมทีมเต็มๆ เขาจบอันดับที่ 15 บอลถ้วยก็ไม่ได้มีลุ้นอะไร แต่ข้อดีคือเขาคุมทีมเล็ก เป้าหมายของบอร์ดบริหารก็ไม่ได้มีมากไปกว่าการอยู่รอดในลีกสูงสุดให้ได้ มันมีเวลาให้เขาค่อยๆทำค่อยๆ ปรับโครงสร้างของทีมได้ และบอร์ดก็มั่นใจเขาในจุดนี้ พอตเตอร์และทีมงานซื้อขายของนักเตะไบรตันทำงานสอดคล้องกันครับ ตามหาผู้เล่นที่เป็นสเปคตามที่พอตเตอร์ต้องการ และราคาไม่แรง โยเอลเวตมัน อดัมลาลาน่า เดนนี่เวลแบก และตามมาด้วยมาโคคูเรยาและคาโอรุ มิโตมะ เมื่อจิ๊กซอว์ครบทุกชิ้น เทคนิคก็สมบูรณ์แบบ เดิมทีไบรตันก็เป็นบอลระบบบอลวินัยอยู่แล้วครับ การเข้ามาของพอตเตอร์ทำให้ทีมเนี่ยมีมิติเกมรุกที่มากขึ้น ไม่ใช่เอาแต่ตั้งรับและสวนกลับอย่างเดียว บางครั้งพวกเขาก็ครองเกมบุกใส่คู่แข่งได้ จากเป็นทีมที่จบอันดับที่ 15 16 17 อยู่ๆก็พุ่งพรวดขึ้นมาจบอันดับที่ 9 ในฤดูกาล 2021-2022 โดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปไบรตันแพ้เพียงแค่นัดเดียวให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่พวกเขาชนะได้ทั้งอาร์เซนอล สเปอร์ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เป็นธรรมดาของทีมเล็กครับที่ฟอร์มดีขึ้นมาเมื่อไหร่ นักเตะดีๆ ก็มักจะโดนทีมใหญ่ดูดไป อีบิซูมา มาโกกูเรยาและนิวมูเปคือตัวหลักที่ทีมขายออกไป ซึ่งมันก็ยากจะปฏิเสธครับ เพราะ 3 คนนี้รวมกันค่าตัวเกือบ 100 ล้านปอนด์เข้าไปแล้ว แต่พวกเขายังเริ่มฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม เปิดหัวด้วยการบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดถึงบ้าน2-1 จากนั้นก็เก็บชัยชนะได้เรื่อยๆ จนทะยานขึ้นไปอยู่top four เรื่องนี้เป็นการบอกชัดเจนว่าระบบของไบรตันต่อให้เสียตัวหลักไปเนี่ย พวกเขาก็ยังสามารถมีตัวแทนได้เสมอ แต่แล้วครับก็มีจุดเปลี่ยนเมื่อเชลซีเข้ามาดึงเอากุนซือผู้ก่อร่างสร้างทีม มาจนถึงตรงนี้อย่างพอตเตอร์ไป เมื่อเสียหัวขบวนไบรตันก็เป๋ไปพักหนึ่งครับ 8 นัดจากตรงนั้นเนี่ย พวกเขาชนะแค่ 2 เกม โชคดีที่มีฟุตบอลโลกมาเบรกเอาไว้ ไบรตันก็ได้ตั้งโรเบโตเดเซบี้เข้ามาคุมทีมแทนพอตเตอร์ ประสบการณ์ของเดเซบี้นะครับนับว่าสำคัญมาก เขาเคยคุมซาซูโอโรในซีเรียอาลีกที่เน้นเทคนิคเข้มๆ และพาทีมเล็กๆ ขึ้นมาอยู่แถวบนของตารางได้เหมือนกัน ก่อนที่จะมาคุมชักตาโดเนตแต่ก็โชคร้ายครับที่เจอสงคราม ยังทำทีมได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยดี ได้โอกาสเลยย้ายมาอยู่กับไบรตัน การเข้ามาของเดเชบี้แทนที่จะเปลี่ยนไบรตันไป แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่พอตเตอร์ทิ้งเอาไว้ได้แบบไร้รอยต่อท่อเต็มผืน อาศัยช่วงเบรกฟุตบอลโลกแก้ให้ทีมกลับมาเป็นไบรตันทีมเดิม ที่ถูกตีบวกเข้าไปอีกหนึ่งขั้น กลายเป็นทีมที่มีเทคนิคมากขึ้น เล่นแน่นอนขึ้น และครองบอลได้มากขึ้น วันที่ชนะลิเวอร์พูล3-0 พวกเขาครองบอลได้มากกว่า วันที่ชนะเชลซี 2-1 พวกเขาก็ครองบอลได้มากกว่า วันที่แพ้จุดโทษให้กับแมนยูไนเต็ดใน FA คัพรอบรอง พวกเขาก็ครองบอลได้มากกว่า วันที่แพ้สเปอร์ 2-1 พวกเขาก็ครองบอลได้มากกว่า หรือจะวันที่แพ้อาร์เซนอล4-2 พวกเขาก็ครองบอลได้มากกว่า และที่เหลือเชื่อคือ วันที่พวกเขาเจอกับแมนซิตี้แล้วแพ้ไป1-3 เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน พวกเขาก็ครองบอลได้มากกว่าทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาซะอีกครับ แต่บางคนก็บอกว่าฟุตบอลมันวัดที่ผลการแข่งขันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์การครองบอลนั่นถูกต้องแน่นอนครับ แต่การที่พวกเขานั้นนะครับครองบอลได้มากกว่าบรรดาทีมใหญ่ๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งทีมเจ้าพ่อเน้นครองบอลอย่างเป๊ปหรือคล็อปมันก็แสดงให้เห็นว่าเทคนิคของไบรตันนั้นน่ากลัว ซึ่งถ้ามีนักเตะที่มีศักยภาพมากกว่านี้ พวกเขาจะยิ่งน่ากลัวขนาดไหนครับหนึ่งในเทคนิคที่ถูกพูดถึงมากขึ้นในช่วงหลังคือการขุดบ่อล่อปลาเทคนิคที่ไบรตันใช้แก้การ pressing วันที่เจอกับเชลซี พวกเขาทิ้งแนวรุก 4 คนไว้ในแดนบน ชนกับกองหลังเชลซีแบบ 4-4 แล้วทิ้งนักเตะอีก 6 คนไว้ในแดนต่ำเพื่อล่อให้นักเตะฝ่ายตรงข้ามนั้นขึ้นมา pressing กองหน้าตัวหนึ่งจะดึงเซนเตอร์ให้แยกจากกัน ขณะที่อีกคนจะใช้ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวในการหาพื้นที่และรอรับบอล คนที่ทำหน้าที่ในวันนั้นคือฮูริโอ เอนซิโซ จากนั้นนักเตะที่อยู่ในแดนตัวเองก็เคาะบอลเน้นจังหวะเดียว เน้นออกบอลเร็ว เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามวิ่งไล่ จุดนี้เสี่ยงมากครับเพราะถ้าพลาดก็มีโอกาสเสียประตูได้เลย แต่ไบรตันมาด้วยความชัวร์เมื่อได้จังหวะบอลจะถูกส่งตรงไปที่เอนซิโซทันที ก่อนที่แนวรุกทั้ง 4 คนจะขยับไปพร้อมกัน โดยที่วันนั้นเป็นมิโตมะที่แว้นเครื่องมาจากทางกราบซ้ายเป็นคนจบสกอร์ แม้จะไม่ได้ประตู แต่ทุกคนก็ได้เห็นจังหวะเปลี่ยนความเร็วบอลจากแดนหลังมาแดนหน้า จนซึ้งเลยว่ามันน่ากลัวแค่ไหน เกม FA คัพกับแมนยูก็มีจังหวะเล่นแบบนี้เหมือนกันครับ โชคดีที่ปีศาจแดงไม่เสียประตู ตอนนี้พวกเขาเหลือโปรแกรมอีก 7 นัด ยังต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างแมนยู อาร์เซนอลและแมนซิตี้อยู่ พวกเขามีโอกาสลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้ครับ และมีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีกว่าที่พอตเตอร์ทำไว้เมื่อฤดูกาลก่อนที่การจบอันดับที่ 9 และตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลหลายทีมคงจะเอาใจช่วยไบรตันอยู่แน่ๆครับ พวกเราก็เช่นกันครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ